ทำไมคุณชูวิทย์ถึงหยุดแฉแทนไทยจุดยืนของผมในเรื่องแก๊งพนันออนไลน์นั้นเป็นอย่างไรแตกต่างชัดเจนกับคุณชูวิทย์ที่โดนข้อกล่าวหาว่าแฉไปไถไปคนธุรกิจที่ถูกต้องในสายตาคุณชูวิทย์เอาเงินมาจากไหนก็ไม่รู้ร่ำรวยเป็นพันๆล้านแบบจับต้นชนปลายไม่ได้พอพ่อโจมตีกลุ่มทุนสีเทาลูกชายก็มีหน้าที่พาคนพวกนี้มาพบพ่อแต่เอาเป็นว่าหลังจากนั้นแล้วคนอยู่เบื้องหลังเว็บการพนันออนไลน์เงียบสนิทมีหนำซ้ำยังออกมาปกป้องนายแทนไทยอีกคุณชูวิทย์ครับผมไม่ได้รับเงินคุณแทนไทยจนทุกวันนี้ผมก็ยังสู้คุณแทนไทยอยู่เป็นไปได้ไหมว่านายแทนไทยเอาเงินมาให้ผม10 ล้านแล้วผมไม่รับเขาก็เลยวิ่งไปหาคุณแทนส่วนคุณจะรับไม่รับนั้นผมไม่รู้ละแต่พฤติกรรมมันส่อให้อดคิดไม่ได้ ทำไมสวนชูวิทย์ถึงต้องเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินผมมีสองคำท่านผู้ชมครับที่จะเรียนท่านผู้ชมให้ทราบคือคำว่าเสียสละคำที่สองก็คือคำว่าสวนสาธารณะเพราะเป็นคำที่คุณชูวิทย์ใช้และพูดต่างกรรมต่างวาระการที่คุณบอกจะยกที่ดินให้เป็นสวนสาธารณะแต่กลับมีพฤติกรรมชักเข้าชักออกวันหนึ่งพูดอย่างอีกวันพูดอย่างออกมาได้แค่ปีเดียวก็ปิดสวนสาธารณะกลับไปทำโครงการของตัวเองอ้างว่าเป็นของผมเป็นของผมเป็นของผมผมซื้อมาผมจ่ายภาษีแล้วผมว่าคุณชูวิทย์เข้าใจผิดการให้ที่ดินเพื่อเป็นสวนสาธารณะเพื่อให้พลเมืองได้ใช้ประโยชน์เป็นสาธารณสมบัติทันทีไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกลับมาด้วยความเข้าใจของคุณชูวิทย์เองทำไม่ได้ครับคุณชูวิทย์ครับซึ่งผมส่งหนังสือร้องเรียนไปแล้วถ้าไม่มีใครทำผมจะทำเองถ้าคุณจำไม่ได้หรือปฏิเสธว่าไม่ได้พูดผมจะเอาไปเปิดในศาลเรื่องสวนชูวิทย์ไม่จบต้องไปจบที่ศาล วันนี้ข้อเท็จจริงหลายๆอย่างก็เริ่มเปิดเผยมาแล้วว่าเกี่ยวกับตัวคุณชูวิทย์ว่าคุณชูวิทย์พูดเท็จและโกหกอะไรไว้บ้างการเอาเงินบาปบริจาค2โรงพยาบาลสร้างภาพเจียดเงินสีเทาไปทำบุญแล้วคุณชูวิทย์ได้หน้าได้ตาโอ้โหใจดีทำบุญทำกุศลวงเล็บแต่เงินนี้เป็นเงินทุจริตเงินชั่วพูดเป็นตุเป็นตะมีคนรับเงินเงินทอน 30,000 ล้านแต่ถึงเวลาจริงๆคุณก็ไม่พูดอ้างไปว่ายังประมูลไม่เสร็จจะคัดค้านนโยบายกัญชากลับไปเปิดบาร์กัญชาชูวีดในโรงแรมเดอะเดวิสตั้งแต่คุณปฏิเสธยืนกรานไม่ได้รับเงินไม่รับงานใครพอถูกจับได้ปั๊บคุณก็แถแบบหน้าด้านๆรับงานจริงแต่ไม่ได้รับเงินโอ้โหผมเกิดมาให้ตายหาผมไม่เคยเจอใครหน้าด้านของคุณเลยคุณชูวิทย์เนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าคุณชูวิทย์กำลังรับกรรมอยู่กรรมกำลังไล่ล่าตัวคุณชูวิทย์เพราะคุณสาบานบ่อยเหลือเกินสาบานบนพื้นฐานที่คุณโกหกงานนี้หมอคงไม่รับเย็บหน้าคุณอย่างแน่นอน การรวมไต้หวันนั้นท่านผู้ชมครับเป็นภารกิจทางประวัติศาสตร์ซึ่งจะต้องเป็นจริงได้และสามารถทำให้เป็นจริงได้ทั้งหมดนี้จีนทำเพื่อบรรลุสู่เป้าหมายของการรวมชาติอย่างสันตินายฉินกังเรียกไต้หวันว่าเป็นพี่น้องร่วมสายโลหิตกับเตือนไต้หวันว่าอย่าประเมินศักยภาพของกองทัพจีนต่ำเกินไปการยุติความสัมพันธ์ของไต้หวันกับฮอนดูรัสทำให้ไต้หวันเนี่ยเหลือพันธมิตรแค่13ชาติไต้หวันสูญเสียพันธมิตรมากถึง8ประเทศจีนยืนยันมาตลอดว่าเรื่องของจีนไต้หวันเป็นเรื่องของในบ้านเหมือนพี่น้องที่ทะเลาะกันแล้วแยกบ้านออกไปซึ่งต้องหาทางคุยกันเองระหว่างคนจีนด้วยกันไม่ใช่ให้คนนอกอย่างอเมริกาหรือตะวันตกหรือญี่ปุ่นมายุแยงตะแคงรั่วและหาผลประโยชน์จากความขัดแย้งครับ ภายหลังการล่มสลายของธนาคารยักษ์ใหญ่อันดับ 2 ของสวิตเซอร์แลนด์คือเครดิตสวิสอาจจะลุกลามต่อไปส่งผลกระทบไปยังธนาคารอันดับ 1 ธนาคารในเยอรมนีที่ชื่อ Deutsche Bank ราคาหุ้นธนาคาร Deutsche Bank ร่วงถึงจุดต่ำสุดในเวลาไม่ถึง 1 เดือน ทุกคนรุมกันออกมาเรียกความเชื่อมั่นยืนยันนั่งยันนอนยันว่า Deutsche Bank ไม่ใช่ Credit Suisse Bank รายต่อไปเพราะธนาคารมีเงินทุนที่แข็งแกร่ง Deutsche Bank ท่านผู้ชมเชื่อไหมถูกฟ้องมาแล้ว 28 ครั้งถูกปรับไปแล้วเกือบ 400,000 ล้านบาทเพราะฉะนั้นแล้วก็มีคนที่อดคิดไม่ได้ว่าทำไม Deutsche Bank จะล้มไม่ได้เช่นกัน